สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆช่องรายการ IT มีสาระทุกท่านนะครับและรวมไปถึงพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาประชาชนคนไทยทุกท่าน 10 มีนาคม 18 มีนาคม 22 มีนาคมนี้ รัฐได้เตรียมโอนเงินเข้าบัญชีธนาคารให้ท่านเรียบร้อยแล้ว และรวมไปถึงท่านที่มีบัตรคนจนเก่า บัตรคนจนเดิม ที่ยังคงใช้งานอยู่ปกติอยู่ เดือนนี้นะครับบัตรคนจนสามารถใช้งานได้เดือนสุดท้ายนะครับ หลังจากที่รัฐได้ประกาศผลบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่กันแล้ว และจะเปิดให้ใช้บัตรใหม่ คือบัตรประชาชนในเดือนเมษายนสำหรับบัตรเก่านั้นนะครับผมก็ไม่ต้องตกใจไปนะครับ วันที่ 18 และ 22 นี้ยังคงมีเงินเข้าเหมือนเดิมทุกประการนะครับสำหรับ กลุ่มวันที่ 10 มีนาคมนะครับ รัฐจะโอนเงินเข้าบัญชีธนาคารให้ 3 กลุ่มนะครับผมรวมแล้วสูงสุดก็ 2,600 บาท ในส่วนของบัตรคนจนบัตรเก่าบัตรเดิม 18 และ 22 มีนาคม รัฐจะโอนเงินเข้า บัตรคนจนให้นะครับ กดเงินสดผ่านบัตรคนจนอีก 615 บาท และข่าวดีก็คือถ้าใครมีบัตรคนจนจะได้เงินทั้ง 10 มีนาคมและ 18 22 มีนาคมก็คือได้ 2 เด้งกันเลยทีเดียวนะครับ ใครที่มีสิทธิ์ได้บ้างและได้เงินจากโครงการอะไรไปติดตามรับชมกันได้เลยครับ ในกลุ่มของวันที่ 10 มีนาคม ที่จะถึงนี้นะครับผมใครที่นะครับ มีบัญชีธนาคารย้ำนะครับว่าบัญชีธนาคารท่านนะครับสามารถรับเงินนี้ได้นะครับผมทั้งหมด 3 กลุ่ม ซึ่ง 3 กลุ่มนี้ผมขอบอกก่อนนะครับว่า จะเป็นกลุ่มที่นะครับเคยนะครับผมลงทะเบียนแล้วเท่านั้น ถ้าใครที่ยังไม่เคยลงทะเบียนจะต้องลงทะเบียนก่อนนะครับ กลุ่มแรกนะครับสำหรับผู้ที่เคยลงทะเบียนแล้วนั่นก็คือกลุ่ม เงินอุดหนุนเด็กแรกเกิด หรือเด็กแรกเกิดนั่นเองนะครับ กลุ่มนี้นะครับ จะต้องเป็นผู้ที่เคยลงทะเบียนไว้ที่อบต.เขตอำเภอจังหวัดแล้วเท่านั้นนะครับผมและนำบัญชีสมุดเงินฝากไปให้กับพนักงานตอนลงทะเบียนนะครับ และหลังจากนั้นรัฐก็จะมีการโอนเงินให้ แต่ถ้าใครที่ยังไม่เคยลงทะเบียนก็ให้นำสมุดบัญชีเงินฝากสูติบัตรแล้วก็บัตรประชาชนนะครับไปลงทะเบียนที่อบต.เขตอำเภอจังหวัดกันได้เลยเพื่อรับเงินสำหรับเงินอุดหนุนเด็กแรกเกิดนั้นหลังจากที่ลงทะเบียนแล้วรัฐจะมีการโอนเงินให้ทุกวันที่ 10 ของเดือน ซึ่งวันที่ 10 มีนาคมนี้ตรงกับวันศุกร์นะครับ ดังนั้น วันที่ 10 มีนาคมนี้นะครับก็จะได้รับเงินตรงกับวันศุกร์นั่นเอง ซึ่งเงินนี้จะมีการโอนเงินเข้าบัญชีธนาคารให้กับพ่อแม่หรือผู้ปกครองที่ไปลงทะเบียน เงินอุดหนุนเด็กแรกเกิดจะได้รับ คนละ 600 บาทต่อคนนะครับเป็นระยะเวลาจนกว่าเด็กจะอายุครบ 6 ปีนะครับ สำหรับเงินนี้นะครับก็จะได้นะครับผมย้ำว่าทุก เดือนจนกว่าเด็กจะมีอายุครบ 6 ปี นี่ก็เป็นกลุ่มแรกนะครับผมสำหรับวันที่ 10 มีนาคม ต่อไปกลุ่มที่2นะครับตามที่ผมเคยแจ้งไว้ว่าจะต้องเคยลงทะเบียนแล้วเท่านั้น กลุ่มที่ 2 คือกลุ่มผู้พิการครับสำหรับกลุ่มผู้พิการวันที่ 10 มีนาคมนี้ จะ มีการโอนเงินเข้าให้สูงสุดถึง 1,000 บาท ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยกลุ่มผู้พิการ ใครที่เคยลงทะเบียนแล้วเนี่ยก็ได้รับแน่นอนนะครับแต่ถ้าใครที่ยังไม่เคยลงทะเบียนก็จะต้องไปลงทะเบียนที่อบต.เขตอำเภอจังหวัดก่อนนะครับผมถ้าใครที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนก็ไม่ได้นั่นเองนะครับส่วนผู้ที่ลงทะเบียนแล้ว 10 มีนาคมนี้รัฐจะโอนเงินเข้าบัญชีธนาคารให้นะครับแบ่งออกเป็น 2 กลุ่มย่อย กลุ่มย่อยที่ 1 ผู้พิการที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีกลุ่มนี้นะครับที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีและเป็นผู้พิการจะได้เงินเข้าบัญชีธนาคารจำนวน 1,000 บาท ต่อไปกลุ่มย่อยผู้พิการที่ลงทะเบียนแล้วกลุ่มที่ 2 มีอายุมากกว่า 18 ปี กลุ่มนี้วันที่ 10 มีนาคมจะได้รับเงินโอนเข้าบัญชีธนาคารให้จำนวน 800 บาทนะครับผม สำหรับผู้ที่ยังไม่เคยลงทะเบียนก็อย่าลืมไปติดต่อที่อบต.เขตอำเภอจังหวัดเพื่อลงทะเบียนและรอรับเงินกันนะครับกลุ่มนี้นะครับผมจะโอนให้ทุกวันที่ 10 มีนาคมเหมือนกับกลุ่มเด็กแรกเกิดเลยครับผม ต่อไปครับผมกลุ่มที่ 3 กลุ่มผู้สูงอายุ กลุ่มผู้สูงอายุที่เคยลงทะเบียนแล้วที่อบต.เขตอำเภอจังหวัด ท่านจะได้รับเงินตามเกณฑ์อายุที่รัฐได้กำหนดไว้ อายุนะครับที่ลงทะเบียนได้ 60 ปีขึ้นไปสำหรับใครที่ยังไม่เคยลงทะเบียนก็ติดต่ออบต.เขตอำเภอจังหวัดได้เลยครับ ตามเกณฑ์อายุที่รัฐให้ 60-69 ปีได้รับ 600 บาท 70-79 ปีได้รับ 700 บาท 80-89 ปีได้รับ 800 บาทอายุ 90 ปีขึ้นไปได้รับ 1,000 บาท ในส่วนของเงินที่โอนให้วันที่ 10 มีนาคม 3 กลุ่มเด็กแรกเกิดผู้พิการผู้สูงอายุนั้นรัฐจะโอนเงินเข้าบัญชีธนาคารที่ท่านได้ให้ไว้ตอนลงทะเบียน และท่านสามารถไปเบิกเงินได้ตามธนาคาร บัญชีที่ท่านได้ให้ไว้หรือจะเบิกเงินสดผ่านบัตร ATM ที่ท่านได้ ให้หรือผูกไว้กับบัญชีนั้นก็ได้เช่นเดียวกันนะครับผมแต่ถ้าใครที่ยังไม่เคยลงทะเบียนนะครับไม่ว่าจะเป็นเด็กแรกเกิดผู้พิการกลุ่มสูงอายุท่านจะต้องไปลงทะเบียนก่อนนะครับที่อบต.เขตอำเภอหรือจังหวัดใกล้บ้านของท่านนะครับ และนี่ก็เป็นเงินที่โอนเข้าบัญชีธนาคารให้นะครับผมกลุ่มวันที่10มีนาคม ต่อไปนะครับเป็นกลุ่มบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนกันบ้างผมขอบอกก่อนนะครับว่ากลุ่ม10มีนาคมนั้น เบิกเงินผ่านบัญชีแต่ถ้าเป็นกลุ่ม18และ22มีนาคมบัตรเก่าที่ยังคงใช้งานอยู่ กลุ่มนี้จะต้องนำบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนไปเบิกที่ตู้ ATM ธนาคารกรุงไทยเท่านั้นเงินของบัตรคนจนโอนเข้าบัตรคนจนนะครับไม่ได้โอนเข้าบัญชีแต่อย่างใดนะครับผม สำหรับผู้ที่มีสิทธิ์ได้รับเงินวันที่18และ22มีนาคมกลุ่มบัตรคนจน ก็จะแบ่งตามเกณฑ์ที่รัฐกำหนดไว้ดังต่อไปนี้18มีนาคมรัฐโอนเงินให้2โครงการโครงการที่1เป็นโครงการคืนเงินค่าไฟจำนวน315บาทซึ่งโครงการนี้ท่านจะต้องเคยลงทะเบียนกับ การไฟฟ้านครหลวงการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคไว้ก่อนหน้านี้แล้วเท่านั้น และนะครับหลังจากลงทะเบียนท่านจะต้องชำระเงินไปก่อนพอชำระเงินไปแล้วทุกวันที่18ของเดือนรัฐก็จะมีการโอนเงินสดกลับเข้ามาให้ผ่านบัตรคนจนซึ่งนะครับถ้าใช้ไฟไม่เกิน315บาทรัฐจะโอนคืนให้สูงสุด315บาทแต่ถ้าใช้ ไฟมากกว่า315บาทจะไม่ได้รับเงินคืนนะครับโครงการที่2ที่รัฐโอนเงินสดเข้าบัญชีธนาคารให้วันที่18นั่นก็คือโครงการคืนเงินค่าน้ำประปาเงินโครงการคืนค่าน้ำประปานั้นรัฐจะโอนคืนให้จำนวน100บาท100บาทนี้นะครับท่านจะต้องเคยลงทะเบียนกับการประปานครหลวงการประปาส่วนภูมิภาคก่อนแล้วเท่านั้นถ้าใครที่ไม่เคยลงทะเบียนก็จะไม่ได้นะครับสำหรับเงินนี้นะครับหลังจากที่ลงทะเบียนแล้วชำระเงินค่าน้ำไปแล้วรัฐจะมีการโอนคืนให้นะครับเหมือนกับค่าไฟก็คือวันที่18เดือนนี้เดือนมีนาคมยังคงได้รับปกตินะครับผมก็คือค่าน้ำ315ค่าไฟ100และนะครับผมเงินที่ บอกไว้นี้ท่านจะต้องใช้ไม่เกิน315บาทเท่านั้นถ้าเกินก็จะไม่ได้ แต่ถ้าไม่เกินรัฐจะคืนเงินโอนเข้าบัตรคนจนให้100สำหรับค่าน้ำค่าไฟจะโอนคืนให้สูงสุด315บาทแต่ไม่เกินบิลที่จ่ายจริงนะครับ เงินที่ได้นี้สามารถกดหรือเบิกถอนออกมาได้ผ่านบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนมันจะไม่เหมือนกับเงินที่โอนเข้าบัญชีธนาคารให้กลุ่มวันที่10นะครับผมก็ จะแบ่งออกเป็น2ประเด็นนะครับ2โครงการนะครับมันคนละโครงการกันนะครับผม โอเคนะครับต่อไปนะครับวันที่22มีนาคม เงิน กลุ่มบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนที่สามารถเบิกถอนได้อีกผ่านบัตรคนจนนั่นก็คือโครงการ ให้เงินกับผู้พิการครับกลุ่มนี้นะครับกลุ่มผู้พิการที่ มีสิทธิ์ได้รับนะครับสำหรับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนแต่ย้ำก่อนนะครับว่าโครงการบัตรคนจนเก่านะครับเพราะว่าบัตรคนจนเดือนมีนาคมบัตรเก่า สามารถใช้ได้นะครับเดือนสุดท้ายกันแล้วซึ่ง ถ้าเป็นโครงการใหม่อันนี้จะต้องไปดูก่อนอีกทีหนึ่งว่าจะได้อีกหรือเปล่านะครับสำหรับกลุ่มผู้มีบัตรคนจนเก่านะครับและเป็นผู้พิการและเคยลงทะเบียนกับอบต.เขตอำเภอจังหวัดแล้ว และนะครับมีบัตร ประจำตัวผู้พิการแล้วนะครับผม ก็จะได้เงินอีก200บาทนะครับมันจะแบ่งแยกออกคนละส่วนกันนะครับ10มีนาคมอันนั้นเงินของกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์22มีนาคมอันนี้เงินของโครงการบัตรคนจนนะครับมันคนละโครงการกันดังนั้นนะครับผมดูให้ดีๆก่อนนะครับว่าเงินโครงการไหนกดเงินผ่านอะไรนะครับสำหรับกลุ่มผู้พิการที่เคยลงทะเบียนแล้วนะครับและมีบัตรคนจนมีบัตรประจำตัวผู้พิการ22มีนาคมก็จะได้อีก200บาทนะครับ สรุปนะครับผม10มีนาคมนะครับจะมีการโอนให้3กลุ่มผู้สูงอายุเด็กแรกเกิดผู้พิการ โอนเข้าบัญชีธนาคารให้กดเงินสดผ่านบัตร ATM ได้หรือเบิกถอนเงินสดผ่านบัญชีได้18และ22มีนาคมโอนเงินเข้าบัตรคนจนกดเงินสดผ่านบัตรคนจน สูงสุด615บาทก็จะมีคืนเงินค่าน้ำ315คืนเงินค่าน้ำ100คืนเงินค่าไฟ315แล้วก็ในส่วนของเงินผู้พิการ200รวมเป็น615นะครับ ตามวัตถุประสงค์ที่รัฐได้กำหนดไว้ถ้าท่านเป็นผู้ที่เข้าหลักเกณฑ์ที่รัฐได้กำหนดหรือท่านได้ลงทะเบียนไว้แล้วตามที่รัฐกำหนดท่านก็จะได้เงินตามนี้ทั้งหมดนะครับ ในส่วนของเงินนั้นนะครับขอ พูดอีกหนึ่งครั้งให้ชัดๆนะครับ10มีนาคมเบิกถอนผ่านบัญชีหรือกดเงินสดด้วยบัตร ATM 18และ22มีนาคม เบิกถอนเงินผ่านบัตรคนจน เท่านั้นนะครับผม สำหรับ2กลุ่มนี้นะครับย้ำว่า2กลุ่มนี้ ถ้าใครที่ มีบัตรคนจนก็จะได้สิทธิ์ เรียกว่า2เด้งนะครับเพราะว่า10มีนาคมก็จะเป็นในส่วนของผู้พิการหรือผู้สูงอายุนะครับ18 22มีนาคมบัตรคนจน กลุ่มผู้พิการก็จะได้อีกนะครับก็จะเป็นคืนเงินค่าน้ำค่าไฟหรืออาจจะเป็นผู้พิการด้วยก็ได้ดังนั้นถ้าใครมีบัตรคนจนก็จะได้2เด้งแต่ถ้าใครที่ไม่มีบัตรคนจน ก็จะได้แค่เด้งเดียวก็คือ 10 มีนาคมเท่านั้นนะครับ โอเคนะครับผมได้อธิบายรายละเอียดไว้อย่างชัดเจนแล้วนะครับบางคนอาจจะบอกว่าเอ้ย ได้ยินข่าวมาว่ามันไม่ได้หรอกแบบนั้นแบบนี้อันนี้ก็เรียกว่า ข่าวที่คุณเคยได้ยินมาอันนั้นก็คือข่าวปลอมทั้งหมดนะครับได้ครับแต่ต้องเป็นไปตามวัตถุประสงค์หรือเป็นไปตามโครงการที่รัฐได้กำหนดไว้เท่านั้นถึงจะได้นะครับผมตามนี้เลยครับผมเอาละครับผมวันนี้ผมก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมกันก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งการแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปที่ดีมีประโยชน์มีสาระมีความรู้กันนะครับสวัสดีครับ